ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า แต่เมฆมาบังตา
ดาลิง
นี่พดา คุณจะเอารถคันไหนในบ้านเบญจรงค์ไปใช้ก็ได้นะ แต่ว่าคันนี้นะไม่ได้
ทำไมไม่ได้ล่ะคะ
ก็เพราะว่ารถคันนี้เป็นของละอองดาวเขาอะ
เชอะของแม่แต่แล้วไงในเมื่อกดเป็นเจ้าของบ้านอ่ะก็ต้องเป็นเจ้าของทุกๆอย่างในบ้านหลังนั้นด้วยแล้วก็แม่แต่ไม่ใช้แล้วด้วยพดาจะเอามาใช้ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่คะ
นี่นี่พดาพดา
ไม่ต้องมายุ่งกับพดา
นี่พดาที่คุณฟังผมก่อนสินี่คุณกำลังทำไม่ถูกนะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้เห็นแม่นั่นอ่ะวิเศษไปกว่าคู่รักแล้วเหรอ อยากจะรู้นักว่ามันเลิศลอยมาจากไหน
ผมไม่เคยเห็นเขาพิเศษไปกว่าคุณหรอกคุณเข้าใจผมบ้างสิ
แล้วทำไมต้องเดือดร้อนออกรับแทนกันด้วยฮะ น้ำหน้าอย่างแม่แตนนะนะอย่าว่าแต่รถคันนี้เลยอะ ถ้าไม่ได้ร่มบุญของเบญจรงค์อะป่านนี้ก็กลายเป็นหญิงอนาถาที่ไหนแล้วก็ไม่รู้
นี่ทำไมคุณต้องพูดถึงเขาแบบนั้นด้วยอ่ะ นี่อย่างน้อยเขาก็เป็นน้องสาวผมนะ
เดี๋ยวนี้ยอมแล้วว่าเป็นน้องสาวแล้วเหรอกอดไม่กดใจร้ายที่สุดเลยใจร้ายที่จะไม่ต้องมายุ่งเลย
นี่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 พดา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  นี่พดาจ๋านี่ ก็ก็ ผมก็เห็นเห็นว่าเขาเป็นน้องสาวมาตั้งนานแล้วไง ผมถึงได้ไม่แต่งงานกับเขาไงจ๊ะ แล้วก็รอที่จะแต่งงานกับคุณอยู่นี่ไง นี่ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้รถสปอร์ตแล้วนะ เดี๋ยวผมจะซื้อให้คุณใหม่ แต่ผมขออย่างเดียวว่า อย่าไปยุ่งกับรถของเขาเลย
ไม่เอาอ่ะ จะซื้อคันใหม่ให้สักกี่คันพดาก็ไม่เอาทั้งนั้นจะขับคันนี้แหละจนกว่าจะพอใจ
นี่พดาพดา
ลูกพดา ลูกทำได้สะใจมากเลยลูก
แค่นี้ยังน้อยไปค่ะของทุกอย่างที่นั่นน่ะจะต้องเป็นของพดาทั้งหมด ในฐานะว่าที่คุณนายเบญจรงค์
เออแต่ถึงยังไง ลูกก็จะต้องเร่งตะกดให้รีบจัดการทวงหนังสือสัญญานั้นมาให้ได้ซะก่อน ไม่อย่างนั้นยายแตนนี่อาจจะเล่นแง่กับลูกทีหลัง ช้าๆ เราจะเสียท่ามันนะลูก
พดาไม่อยู่เฉยแน่ๆค่ะพดาจะไปทวงด้วยตัวเอง ดูซิว่านางแตน มันจะหน้าด้านไม่ยอมให้หรือเปล่า
แหม ผู้หญิงคนนี้ร้ายกาจจริงๆเลยนะคะขนาดคุณกดไปทวงถึงบ้านเนี่ยเจ้าหล่อนยังไม่ยอมคืนให้เลย
เขาอยากได้ก็ให้เขาไปเถอะ เพราะเขาแต่งงานกันนะทุกอย่างที่นี่ก็ต้องเป็นของเขาอยู่ดี
แต่รถคันนี้เนี่ยคุณท่านซื้อให้คุณดาวเป็นของขวัญนะคะ ขนาดคุณกดเองยังไม่มีสิทธิ์เอาไปใช้เลยถ้าคุณดาวไม่อนุญาตอ่ะ แม่คุณกดก็เหลือเกินอ่ะตามใจคุณรักจะไม่ลืมหูลืมตาเลย
คุณพดาชมัยเขาเป็นคู่รัก ส่วนฉันมันเป็นแค่คนอาศัยใช้นามสกุลร่วม เขาอยากได้ก็ให้เขาไปเถอะ
แต่คุณดาวคะ
เอาละพอละ ฉันไม่อยากพูดละ
อืม คุณกดนะคุณกด ทำไมถึงเห็นเพชรเป็นก้อนกรวดไปได้
อะไรนะ ขอเบิกเงินล่วงหน้าอีกแล้ว
ใช่ ผมอยากได้รถสปอร์ตอีกคัน แล้วผมก็ต้องการเร็วที่สุดด้วย ถ้าเป็นไปได้วันนี้เลยยิ่งดี แล้วผมก็ต้องการยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกัน แล้วก็สีเดียวกันกับที่ ละอองดาวก็ใช้อยู่
เอ๊ะ อันนี้มันพลิกกลอย่างเลยนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมต้องรีบร้อนขนาดนี้ด้วย
ก็ประดาชมัยเดี๋ยวผมไม่รู้ฟิตอะไรขึ้นมา อยากจะได้รถของละอองดาว ผมก็เลยคิดว่า ผมจะซื้อให้ละอองดาวใหม่อีกคัน
ตกลง แต่ผมขอหักค่ารถจากเงินเดือนของคุณเดือนละสองหมื่น
ได้ครับ
คุณกรกฎ ผมรู้นะ ว่าผมไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามอะไรคุณได้ แต่ขอเตือนเอาไว้นิดนึงว่าต่อจากนี้ไปเนี่ย ช่วยรักษาไอ้ของที่มันเหลือเอาไว้เนี่ยอย่าให้มันร่อยหรอลงไปอีกโดยเฉพาะสิ่งที่คุณพ่อคุณรักมากที่สุด
รู้แล้วน่าท่านขุน
รู้แล้วเนี่ยมันคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอก คุณกรกฎ ผมยังไม่เคยเห็นใครเลยนะ ที่คุณพ่อของคุณเนี่ยจะรักแล้วก็ห่วง นอกจากคุณก็มีคุณละอองดาวนี่แหละ เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยควรจะรักแล้วก็ห่วงคุณละอองดาวเหมือนที่คุณท่านทำเอาไว้ ผมรู้นะว่าคู่รักของคุณคือคุณประดาชมัย แต่คุณละอองดาวก็อยู่ในฐานะของน้องสาวคุณเหมือนกัน
รู้แล้วครับท่านขุน